นี้เรามาอยู่กับเว็บไซต์ M Marketplace นะ NFT Harbor เนี่ย ก็เรามาดูของ node หน่อยนะ เพราะว่ามันมีดราม่าไงเรื่องของว่าเจ้าของอ่ะ เขาบอกว่าใครมี node อ่ะ จะต้องฝากเหรียญ1 ล้านถึงจะขุดเหรียญได้ดราม่าตรงนี้แหละ คนที่มี node ด่ากันระงมเลย เพราะว่า ราคา node อ่ะมัน node ละ3 ล้านนะ แล้วยังซื้อ3 ล้านบาทนะ ยังไม่พอ ยังต้องเอาเหรียญกาล่าอีก1 ล้านเลยเหรอไป stake อ่ะ คนที่เขาซื้อก็ติดดอยตั้งเยอะแยะอะไรเงี้ยแอดมินก็ซื้อนะ ติดดอยอยู่อ่ะเต็งเลย แล้วก็จะให้ มา stake อีก1 ล้าน ให้มาอะไรนะฝากเหรียญ1 ล้านถึงจะ run node ได้ ปกติอะ node ของกาล่านะ อันนี้คือ founder node นะของกาล่านะ ปกติของกาล่าเนี่ยจะให้อยู่ประมาณวันละ200กว่าๆตอนเนี้ย มันจะลดลงเรื่อยๆอ่ะเออเพราะว่ามันเหรียญมันมีจำกัดไงมันจะลดลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีโอกาสเพิ่มก็ต่อเมื่อ มีคนมาใช้บริการกาล่าเยอะนะ มันก็เลยจะ มิ้นเหรียญออกมาให้พวก founder node นี่แหละ เนี่ย ราคาตลาดอ่ะมันเหลือ70,000กาล่าเลยนะ70,000ประมาณ70,000กาล่า จากแอดมินเคยซื้ออ่ะประมาณถ้าจะไม่ผิดซื้อล่าสุดจะ180,000นะ ก็ว่าถูกแล้วนะ พอข่าวนี้ออกมาเนี่ยเหลือ70,000เลย คนแห่กันทิ้งกันนานาเลยเพราะว่าเขาก็ไม่เต็มใจที่จะถือกาล่า1 ล้านเหรียญอ่ะเขาบอกว่ามันเยอะไป <laughs> แล้วบอกว่า แล้วบางคนก็ดราม่านะว่า หาว่าพวกคนถือ node เป็นแบบเป็นกาฝากอะไรเงี้ยคอยดูดคอยเอาเหรียญมาขายอะไรเงี้ยแต่อย่าลืมสิ คนถือ node เขาถือตั้ง3 ล้านอ่ะเขาจ่ายเงินไปแล้วอ่ะจ่ายเงินให้กาล่าไปแล้วอ่ะเหมือน แล้วเขามาขุดเหรียญยังไม่ได้ไม่เท่าเงินที่จ่ายไปเลย ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยนะอะไรเงี้ย เนี่ยราคาตลาดเนี่ย อันนี้คือ listed list ฝั่ง list นี่ก็คือฝั่งเสนอขายนะ แล้วมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งคือ เนี่ย ฝั่ง offer นี่คือฝั่งเสนอซื้อนะ คนที่ต้องการจะซื้อเนี่ย 69,600เนี่ย เนี่ยแล้วก็ดีลนี่คือมันเกิดขึ้นไปแล้วนะ หมายถึงว่าซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมประมาณ69,000 80,000ไอ้69,000 70,000อะประมาณเนี้ย60,000ไปปลาย70,000ต้นๆอะอะไรเงี้ย เออ ถามว่าแอดมินกังวลไหมแอดมินตอนแรกๆก็เครียดนะ อะไรวะ กูอุตส่าห์ซื้อมาทั้งสี่ node จะต้องใช้เงิน4 ล้านเลยเหรอ <laughs> 4 ล้านเหรียญอะ ตีเป็นเงินเหรียญกาล่าก็ต้อง2 ล้านบาท2 ล้านบาทเลยนะณตอนนั้นนะ แต่เผอิญแอดมินไปคิดดูแล้วแอดมินว่าแอดมินทำได้ แก้ปัญหาได้โดยการ ใช้ future นี่แหละ future ของ Binance นี่แหละ เออ ตอนเนี้ยยิ่งตอนเนี้ยสบายเลยเพราะว่าเหรียญมันขึ้น มีเงินอยู่2 ล้าน 5ใช่ไหมแล้วก็ขายเหรียญออกมาให้หมดแล้วถือ future แล้วก็ ถือขายเหรียญออกให้หมดแล้วก็ไปถือ future ให้หมดใช่ไหมแล้วก็ซื้อเหรียญกาล่า1 ล้านเหรียญแล้วก็มา short future กาล่า1 ล้าน1 ล้านให้เท่ากับ1 ล้านเหรียญนะก็ได้แล้วก็เอา1 ล้านเหรียญเนี่ยโอนไปในเนี่ย ในเว็บไซต์กาล่าก็ได้แล้ว เชื่อไหมว่า คนที่เขาถือ คนที่เขามีโอกาสเขามีกำลังในการ stake อะ เหรียญกาล่ามีอยู่แค่1%เองคนที่ถือ node อะเท่ากับว่า50,000 node อะจะมีอยู่แค่คนที่ถือ node อยู่ประมาณ5 ล้านคน500 node อะ ที่จะมีกำลังทำอย่างนี้ได้นะ อย่างนี้เท่ากับว่า เหรียญน่ะ สมมุติว่าคนถือหนึ่ง node อะมันได้คูณเยอะเลยนะ มันคูณ100อะมันถึงว่าแต่ก่อนได้200อะมันก็กลายเป็น20,000เลยนะต่อเหรียญอะไอ้ต่อหนึ่ง node อะแอดมินก็เอาดิแอดมินมีเงินอยู่ใน Binance อยู่แล้วนะแค่โยกมา ในกาล่าได้ประโยชน์ด้วยนะบอกเลยถ้าเขาทำอย่างเงี้ยแอดมินหาทางออกได้นะคนอื่นไม่รู้นะแต่แอดมินหาทางออกได้โดยการ ซื้อกาล่าล้านล้านเหรียญแล้วก็ short future ล้านเหรียญก็ไม่เป็นไรแล้ว แล้วก็เอาที่ลองเอาที่ซื้อเอาที่ซื้อใน spot อะโอนไปไว้ในเว็บกาล่าไงแล้วก็เอาไปแช่เอาไปฝาก แล้วก็เอาไปขุดเหรียญต่อได้วันละ20,000เหรียญอะ20,000เหรียญกาล่าเอาดิ แต่ถ้าเกิด สมมุติว่ากล้าหน่อยนะ ก็ซื้อไป4 ล้านแต่แอดมินมีไม่ถึงไงแอดมินมีไม่ถึง แอดมินว่าล้าน2 ล้านอ่ะแอดมินทำได้ อาจจะขุดเหรียญก็ได้40,000เหรียญเลยก็ได้นะเพราะเอา2 ล้านแอดมินว่าพอได้อยู่ เพราะแอดมินมีเหรียญอยู่ใน Binance อยู่แล้วไง เนี่ยแหละวิธีแก้ของแอดมิน ก็ไม่รู้ยังไงนะ ก็เนี่ยแหละ มันเล่นอย่างนี้เจ้าของมาเล่นอย่างนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามเขาอ่ะได้หมดอ่ะเอาเดี๋ย ทำเมื่อไหร่มันบอกแล้วกันแต่เห็นเขาว่าจะชะลอไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ไม่ยกเลิก มาพูดให้ฟังมาบ่นให้ฟังแค่นี้แหละ